If I could hear my father's voice.
ช่วงนี้คือเป็นโหมดเคลียร์อาหารที่ซื้อมาจาก Costco นะคะ แล้วนี่แช่แข็งไว้นะเนี่ย ขนมปังฮาวายอร่อยมาก คือจริงๆยิ่งแช่แข็งยิ่งอร่อยเลยอะค่ะ แล้วก็เอามาอบในเตาใหม่ของเรานะคะ ไม่ค่อยจะเห่อเลย
Our favorite song is on repeat. Drinking wine until the dawn.
นี่จะได้ออกมาเป็นขนมปังที่ด้านนอกจะมีความกรอบนิดๆนะ แต่ข้างในคือแบบนุ่มมาก ชอบกินขนมฮาวายนี้มากเลยอะ คือไม่ต้องจิ้มไม่ต้องใส่อะไรเลยนะ กินเปล่าๆอย่างนี้เลย คือมีรสชาติที่แบบหวานอยู่แล้วด้วย แล้วเตาอบมันก็ดีนะ เตาอบมันทำให้แบบกรอบนอกนุ่มในพอดิบพอดี แม้ว่าจะเป็นขนมปังแช่แข็ง แต่ก็คือแบบเหมือน ไม่เหมือนขนมปังแช่แข็งเลยอะ และนี่ก็มีข้าวเหลือนะคะ ข้าวเริ่มจะแข็งแล้ว ก็เลยเอามาทำเป็นข้าวผัดแฮมค่ะ
But I'm thinking about you. I see that smile on your face. You told me about the hidden place. Something in the
ไปขึ้นรถ เดี๋ยวเราจะออกไปข้างนอกกันนะคะ เนี่ยต้องไปติดรถไว้ก่อน ไม่งั้นเข้ารถไม่ได้เลยร้อนมาก
Favorite song is on repeat. Drinking wine until the dawn.
นี้มาจอดตรงที่จอด1วัน500เยนนะคะ ที่จอดแล้วก็เดินไปสถานีตรงนั้นค่ะ ใกล้ๆ มาจ่ายเงินที่ตู้นะคะ แล้วก็เอาบัตรอันเนี้ยไปวางไว้หน้ารถ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นค่ะ สถานีใกล้บ้านเราก็คือสถานีฟุโซนะคะ ก็เป็นสถานีของเมืองเนี้ยค่ะ เมืองฟุโซ
I'm thinking about you. Ooh, and I'm wishing that you knew.
ซื้อตั๋วผิดแบบอะค่ะ ซื้อรวมแบบต้องไปขึ้นรถไฟใต้ดินแล้วจะมาต่อตรงนี้ไม่ได้ต้องไปต่ออีกสถานีหนึ่งโอ้ยต้องกลับมาขึ้นรถไฟใหม่อีกรอบหนึ่งเพื่อกลับไปคามิโอไตอะคือปกติเราจะซื้อตั๋วไปลงที่นาโกย่าแล้วก็ไปซื้อตั๋วต่างหากอีกทีนึงตรงทางขึ้นรถไฟใช่ไหมคะ วันนี้ดันแบบอุ๊ยอยากซื้อตั๋วรวมไปเลยทั้งรถไฟแล้วก็รถไฟใต้ดินเป็นไงล่ะ สถานีผิดโอ้ย เป็นเรื่องเลย ย้อนกลับไป ที่ก่อนจะถึงนาโกย่าแล้วไปต่อรถไฟใต้ดินตรงนั้น คือนัด Apple Store ไว้ตอนเที่ยงค่ะทันไหมเอ่ยและแบบร้อยวันพันปีไม่เคยซื้อตั๋วแบบรวมอยู่ดีๆวันนี้มีธุระจะต้องไปให้ถึงทันเวลาดันซื้อตั๋วรวมอ้าว คือเราต้องดูด้วยนะคะว่าจะยืนเลขอะไร เขาจะมีแบบว่าอันนี้คือ8ตู้8ตู้ต้องยืนเลข1ถึง28 6ตู้ถึงเลขนี้นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะต้องดูว่ารถที่เราจะนั่งมีกี่ตู้ด้วยอ่ะแล้วก็มายืนให้มันถูกจุด นี่ค่ะเราต้องสีเขียวนะคะแล้วก็เลข11คือมันมีหลายสายที่ผ่านตรงนี้ค่ะต้องดูไม่งั้นขึ้นผิดไปผิดที่เลย นั่งรถไฟเล่นกันค่ะ
Our favorite song is on repeat. Drinking wine until the dawn, knowing soon we'll be back home. Ooh.
มาเปลี่ยนรถไฟใต้ดินที่สถานีนี้นะคะ ย้อนกลับมาจากนาโกย่าค่ะโอ้ย คือสายแน่ๆเลยเพราะว่ามันเสียเวลากลับไปกลับมา นี่ต้องไปลงที่ฟูชิมิลงฟูชิมิเสร็จไปเปลี่ยนรถอีกสายหนึ่งเพื่อไปซากาเอะโอ้โห มาถึงที่ฟูชิมินะคะทีนี้ไปเปลี่ยนเป็นสายสีเหลืองกัน คือรถไฟใต้ดินมันจะมีหลายสีอะค่ะอันนี้เราจะไปสายสีเหลืองก็ต้องไปเปลี่ยนอีกที่หนึ่ง อุ้ยไปซากาเอะเดินอย่างไกลโอ้โห อีก5 นาทีเที่ยงแล้วค่ะไม่ทันแล้วคือจะเอาโทรศัพท์เครื่องที่ใช้ประจำเนี่ยไปเปลี่ยนแบตนะคะ ในที่สุดก็เดินมาถึงทางขึ้นไปซากาเอะนะสถานีเดียวถึงซากาเอะค่ะ ที่นี่นะคะมีตู้สำหรับผู้หญิงโดยเฉพาะค่ะ แต่เราขึ้นไม่ได้เพราะเรามีเด็กผู้ชายอยู่ด้วย นี่ตรงนี้ลูก มาถึงซากาเอะแล้วค่ะทีนี้ก็ไปเดินตามหา Apple Store กัน เดี๋ยวขึ้นไปข้างบนก่อนนะคะจะได้รู้ว่าที่ไหนเป็นที่ไหน นี่เราอยู่ตรงไหนเราต้องดูก่อน ตรงนู้นเป็นดงกี้ ตรงนี้เป็นมิไลทาวเวอร์ ฝั่งนู้นลูก ตรงไปฝั่งนู้น โห แล้วคือแบบออกมานี่อยู่คนละทิศคนละทางกับร้าน Apple เลยนะเนี่ยเดินขึ้นมา ตรงนี้มันเป็น Oasis 21 เนี่ยค่ะ ไหน น่าจะรู้ทางละมาถูกทางละ น่าจะอยู่ตรงถนนเส้นนี้ละค่ะ สักที่หนึ่ง เราให้เดี๋ยวเขานำไปนะคะ แต่แถวนี้คือแบบก็เปลี่ยนไปเยอะอะจากสมัยที่เคยมาเรียน เพราะแต่ก่อนอะเดินไปทำงานพิเศษแถวเนี้ยสวนเส้นเนี้ย แล้วแบบโอ๊ยเปลี่ยนไปหมดเลยตึกเปลี่ยนไปเลยอะ ความเมืองเนาะก็จะไม่เหมือนบ้านเรา แถวบ้านเราก็จะเรียบๆไม่มีอะไร เมืองก็เปลี่ยนไปเลย เป็นสไตล์เมืองไปเลย ห่างกันแค่แป๊บๆเองนะไม่กี่กิโล นี่คือแบบร้อนมากเลยนะคะ โอ้ย คือที่ต้องเอามาเปลี่ยนแบตเพราะว่ามันไม่ไหวแล้วจริงๆอะค่ะ เหลือ 74% ชาร์จให้เต็มแค่ไหน เลยแบบไม่อยากซื้อใหม่ เปลี่ยนแบตเอา ถึงแล้ว Apple Store โอ้ร้อนมาก มาช้าไป 15 นาทีได้ อันนี้เขาก็ให้นั่งรอนะ เดี๋ยวรอเขาเรียกก็จะคุยกับเขาว่าอยากเปลี่ยนแบต ก็เอาให้เขาไปเปลี่ยนแบตเรียบร้อยค่ะ แล้วก็อีก1ชั่วโมงมารับนะคะ เราก็จะไปเดินเล่นแถวนี้รอนะคะ ที่จอดรถวันละ 1,500 เยน เสาร์อาทิตย์ 2,500 เยน ร้านน่ารักน่ารักเยอะมาก
Knowing soon we'll be back home. Ooh, I'm thinking about you.
นี่คือเลโอมาหาห้องน้ำนะคะ แต่ยังหาไม่เจอเลย
I'm wishing that you knew.
ดูผมนี่นะอยู่ เห็นสีแดงไหม เห็น เอ้ย เห็นนิดนึง สวยนะ เห็นสีแดง เขาไม่ทำให้มันเยอะกว่านี้หน่อยไหมอะ มันน้อยเกิน นี่นั่งรอเลโออยู่หน้าห้องน้ำนะ นี่ครูก็ว่าจะไปทำสีผมเหมือนกันอ่ะ ถ้าสมจะทำหรือเปล่ามาได้จองให้ ทำใช่ไหม โอเค ร้านนี้ขนมเยอะ เด็กสะดุดตาทันที <laughs> เป็นขนมแบบขนมนำเข้าอ่ะร้านนี้ แล้วข้างหน้ามันมีร้านที่แบบมีต้นไม้เยอะๆจะไปดูว่าขายอะไรนะคะน่าสนใจดีเนี่ยค่ะคือแบบดูสวยดี คาเฟ่หรือเปล่า เดี๋ยวเข้าร้านนี้กันค่ะ ร้านอะไรอ่ะแอร์คาเฟ่อ๋อเขาเขียนว่าให้รอก่อนเหรอ ยืนรอก่อนนะคะ บรรยากาศคาเฟ่ นี่เป็น lunch menu นะคะ มีอาหารให้เลือกหนึ่งอย่างแล้วก็เค้กแล้วก็น้ำ 1,850 เยน
And I'm wishing that you knew. And I'm thinking about you.
เฮ้ยร้านนี้คืออะไรอะอะไรคือเหล้าข้างหลังคือเหล้าหรือเปล่าทำไมเต็มไปหมดอย่างนั้นคืออะไร <laughs> แล้วดูเก้าอี้เขาเป็นแบบเรียกว่าอะไรอะสมัยก่อนเหรอหรืออะไรต้องการเป็นแนววินเทจเหรอ ทำไมต้องวางตรงโต๊ะกินข้าวตรงนั้นอะสองที่เลยคือแบบมันไม่น่าจะใช่แบบตกแต่งร้านไหมอะ แบบประมาณว่าเยอะเกินไม่มีที่วางเงี้ยหรอ ของเลโอกับริคุเป็นไอซ์ลาเต้นะคะลีนะน้ำแอปเปิลของมีน้ำส้ม อะไรเอาใส่เลยมันเป็นน้ำเชื่อม ไม่ละคือโต๊ะเขาไม่เล็กไปเหรอเนี่ยสี่คนโต๊ะกลมๆเล็กนิดเดียวเนี่ย มาถึงจานแรกก็งงเลยนะคะเอ้าเราสั่งอันนี้ด้วยเหรอคืออะไรอ่ะ <laughs> เอ้ามันอยู่ในเซตเหรอหรืออะไรมันคือสลัดเหรออ๋อสลัด จานแรกมาถึงก็เป็นสลัดเลยอ่ะกินสลัดก่อนแล้วเดี๋ยวตัวเมนจะได้มา ตัวสลัดก็จะมี น้ำมะแฮมนะคะเนี่ยกับแซลมอน
乗ってるやつじゃん。
อันนี้เป็นของลีนานะคะพาสต้าอะไรเอ่ย มะเขือสักอย่างหนึ่งมะเขือเทศ ซึ่งเป็นอันเดียวกันกับเลโอค่ะเลือกเซตเดียวกัน
熱そう、これ。まだビール出して。いいな。
และนี่ก็เป็นของบีกับริคุนะคะ ซึ่งคือกุ้งอะไรก็ไม่รู้ แต่ก็สวยดีนะ เอ๊ะ อะไรอะ คืออะไรรสชาติยังไงก็ไม่รู้ อันนี้ของริคุ ริคุสั่งกินกับขนมปังนะคะ ส่วนบีสั่งมากับข้าว ยังคิดไม่ออกมันจะเข้ากับข้าวเลยยังไงเนี่ย คือเหมือนอะไรอะ กุ้งทอดอะไรอย่างเงี้ยเหรอ กุ้งอร่อยมากเลยค่ะ กรอบมาก แบบอร่อยเลย
うんちのビリソース。うんちのビリで。
อันนี้เป็นเค้กประจำวันนะคะวันนี้ เค้กช็อกโก ชาเขียว สักอย่างหนึ่งจำชื่อไม่ได้ แล้วอันนี้คืออะไรอะลูก ชาเขียวเหรอ หรือไม่ใช่
クローバー。
อะไรก็ไม่รู้อะ อร่อยเนาะ ชาเขียวกับถั่วแดง เขาเขียนว่าเค้กประจำวัน นึกว่าจะเป็นเค้กที่แบบอยู่ในตู้ อ๋อไม่ใช่เลย ทำไมช้อนเล็กเขาไม่มีให้มา มีแต่ช้อนใหญ่มาก กินหมดแล้วนะ ไปจ่ายเงินกัน เอาใบนี้ไปอ่ะ สงสัยกาแฟจะหวานเกินไป กินไม่ได้ <laughs> แต่เขาบอกว่าเดี๋ยวมันจะแบบไม่ดีเสียมารยาทกับร้านกินไม่หมด ก็เลยต้องทนกินให้หมด กลางคืนเหรอ กลางคืนเขาเปิดเป็นแบบบาร์เหรอ คือยังข้องใจกับอะไรที่ คือยังข้องใจว่าทำไมมีเยอะ มีทำไมตรงนี้อะไร นี่ได้ตัวอะไรคะเนี่ยโกมะมาด้วยอ่ะ เขามีแคมเปญนะให้คนละกล่องพอดีเลย เร็วกำลังอยากกินพอดี ร้านอยู่ระหว่างปารุโกะกับมัตสึซากายะนะคะ ทีนี้เราก็จะกลับไปเอาโทรศัพท์ที่ Apple Store เขาในเมืองเขาใช้พื้นที่กันแบบประหยัดมาก ตึกบางบางเรียกว่าอะไร ตึกแคบมาก แต่ก็สูงมาก อุ้ยร้านนี้ก็น่ากินอ่ะ นี่ก็มีดงกี้นะคะ มันเป็นแบบไม่รู้กี่ห้างติดกันไปเรื่อยๆอ่ะ ร้านค้าก็มากมายก่ายกอง เข้าไปเอาโทรศัพท์กัน ยืนรอรับโทรศัพท์ตรงนี้นะคะ นี่เสร็จเรียบร้อยค่ะ พอดีตอนเขาทำเปลี่ยนแบตอะค่ะ ตัวฟิล์มมันก็มันคือมันต้องพังไปด้วยค่ะ เขาเลยให้ติดฟิล์มใหม่ แล้วติดฟิล์มใหม่คือแบบ 6,800 เยนแพงมากเลยอะปกติซื้อแค่10 เยนไหมอะ1,000 เยน อ่ะโอเค ลองใช้ดูฟิล์มของ Apple จะดีขนาดไหน โอ้โห อุ๊ย เนี่ยดีอะเนี่ย ดูสวยอะ <laughs> นี่กลับมาใช้โทรศัพท์เราแล้วนะคะ ก่อนหน้านี้ที่ถ่ายก็คือใช้เครื่องเก่า ไม่รู้ว่ารูปมันจะแบบแสงสีอะไรเงี้ยมันต่างกันไหมนะ ทีนี้เราก็ไม่ต้องกังวลเรื่องแบตจะหมดอีกแล้ว เพราะว่าแบตเราใหม่แล้วเหมือนเครื่องใหม่เลยทีนี้ ลิคุบอกว่าเข้ามาดูต้องซื้อของเขาสิอะไรเงี้ย เอาไม่ซื้อก็ได้ดูเฉยๆอ้าวขอโทษเขาอีก เอา <laughs> ไม่เป็นไร
ないかは知らん。
น่ารักนะ
ない。
มันคือ Eco Bag ลูก แต่เป็นที่ใส่น่ารักดี 4,000 เยน เด็กๆบอกนึกว่า1,000 เยน
エコバッグ。
ให้เร็วเขาดูเสื้อหน่อย จะได้มีเสื้อใส่เพิ่มหน่อย วันๆใส่แต่ตัวเนี้ย <laughs> ก็ให้เลือกตัวที่มันเซลล์นะคะ ลดราคาเนี่ย ตัวนี้ลดราคา มันเก๋ด้วยนะนี่ นี่ก็เซลล์ลูกดูตรงนี้ก็ได้แล้วก็มีชั้นใต้ดินนะคะ ลงไปดูก่อนว่าเขามีอะไร เขาเขียนว่า original อ่ะแล้วมานั่งกันทำไมเนี่ย อันนี้เป็นตึกสร้างใหม่นะคะ แต่ก่อนเป็นตึกอะไรสักอย่างหนึ่งเก่าๆ แต่จำได้ว่ามีตึกอยู่ เนี่ยแล้วเขาก็ถูกสร้างใหม่แบบใหญ่มาก หรอ จะมีโรงหนังด้วยหรอ ใหญ่สูงมากอะ สูงแบบในซากาเอะเลยอะ นี่ไม่ได้มานานขนาดไหนจนตึกเขาสูงขนาดไหนเลยเพิ่งรู้ว่าแบบมีตึกสูงอะ เพราะจำได้ว่าแต่ก่อนมันต้องเป็นตึกอะไรสักอย่างหนึ่งที่เราคุ้นตา แต่แถวนี้มันจะดูสกปรกหน่อยนะคะเนี่ย เอาติ๊กเกอร์อะไรมาแปะกันทำไมเนี่ย มีขยะด้วยอ่ะ มีร่มด้วยอ่ะ เอาร่มมาทิ้งทำไมเนี่ย หรืออะไร อ๋อ ลืมเล่าไปค่ะ ค่าเปลี่ยนแบตเตอรี่นะคะ 14,500 เยนค่ะ ก็ถือว่าถูกนะคะ ถูกกว่าซื้อใหม่
一回も行ったことない。
ลงมาเดินร้านตรงใต้ดินนะคะ ร้านช็อกโกแลตแบบน่าเข้ามาก อ๋อ เอาแบบให้เอากล่องอันนี้ไปใส่เลือกได้ อุ๊ย อันนี้เขาขายเป็นลูกนะคะลูกละ180 เยน แต่ตรงเส้นเนี้ยคือเปลี่ยนแปลงไปสุดๆอะค่ะมีร้านเนี้ยที่ยังคงอยู่ตั้งแต่สมัย20 ปีที่แล้ว ร้านอื่นคือแบบหน้าตาเปลี่ยนไปหมดแล้ว ก็แต่ก่อนไม่มีลิฟต์เดี๋ยวนี้มีลิฟต์
IC カードをご利用のお客様は、青に
นั่งรถไฟแล้วสถานีหนึ่งนะแล้วก็มา ต่ออีก เพื่อจะไปอีกสายหนึ่งโอ้โหต่อหลายรอบ อันนี้สูงมากอ่ะ จากฟูชิมิก็ไปต่อรถไฟที่คามิโอไต เท่ากับกี่ต่อเนี่ย <laughs> เด็กเหนื่อยนะ ออกไปรอรถไฟอีกคันหนึ่งค่ะ ทำไมคนอื่นไม่มีใครมายืนตรงนี้เลยหรือว่าตรงนี้ตู้มาไม่ถึง
サノス、フォークにサノス、フォークで殺されたの草。みんなさ、慌てなかったのさ、サノスのせいでさ、見て。
เขาจะมาจอดตรงนี้ไหมอ่ะไม่ถึงเหรอ
プロやん。
หนูเอาน้องไปที่อื่นไหมเซมิคือตัวอะไรลูก อ้าวทำไมน้องเขาไม่หันหัวมา ทำไม่ได้อ่ะ อ่ะได้แล้ว ไหวไหมอ่ะลูก แต่แถวนี้มันไม่มีต้นไม้ให้เขาไปอยู่อ่ะสิแต่เขาก็คงบินไปเองมั้งแต่ว่าเซมิหรือจักจั่นน่ะพอเขาแบบออกมาอยู่บนดินก็คือชีวิตมีเวลาสั้นมากอ่ะ อยู่ในดินนานๆ พอกลายเป็นตัวขึ้นมาก็อายุสั้นทันที ป้าป่ากลับมาแล้วค่ะ เดี๋ยวพาลินาไปซื้อของก่อนค่ะ พรุ่งนี้จะไปงานวันเกิดเพื่อน
は
แล้วทีนี้แบบจะเอาถุงใส่ของขวัญให้เพื่อนไม่ใส่กล่องแล้ว ทำกล่องไว้เรียบร้อยแต่ไม่เอา โอ้ยเดี๋ยวต้องรีบพาไปซื้อถุง
うん、
มาซื้อที่อีออนนะ แล้วก็ซื้อของลูกค้าด้วยเลย
どこ行ってるの？進んで。進ん。
โอ้หนังสืออันนี้เป็นหนังสือเตรียมสำหรับรับภัยพิบัติต่างๆอ่ะ
おものそう。興味ない。
ให้เขาศึกษาให้คนศึกษาอะไรอย่างเงี้ย เอ้า มีนูเบมาใหม่คืออะไร แบบนี้เหรอลูก เอาแบบนี้ไหมเนี่ย
あ、ダメだよ、それ。
ถุงใส่ของขวัญ
すめだよ、すんだよ、これ。
นี่ Happy Birthday ไง นี่เหรอ อุตส่าห์ให้เลือกลายน่ารัก นี่นะเขาจะเอาลายเรียบๆ
これだよ。でかいの。
อันนี้เหรอลูกเอานี่ปะ
これでかいよ。見えないよね。終わり、早く。
อันนี้ใช่ไหม อันนี้หน่อยค่อยดูเป็นวันเกิด ตัวที่เพื่อนลีนาชอบเต็มเลยคือตัวนี้
Our favorite song is on repeat. Drinking wine until the dawn, knowing soon we'll be back home.
ไม่ลูก ลดครึ่งราคา โอเค เอาวาราบิโมจิมา แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe ด้วยค่ะ จ้าเน่
Ooh, I'm wishing that you knew. Ooh, that I'm thinking about you. I see that smile on your face. You told me about the hidden place. Something in the atmosphere. You're always here, you always here. Time to